เดินผ่านมานะคะ หน้าตลาดอสมทเจออีกร้านหนึ่งซึ่งเหมาะกับตอนเช้ามาก
อันนี้สูตรอะไรครับขนมปังปิ้งแบบนี้
สูตร โบราณครับ
ข้างในมันมีอะไรครับพี่
มีทาเนยเอาลองชิมมั้งครับ
หน้านมหน้าน้ำตาล
มีทาเนยไว้แล้วก็ปิ้งครับ
อ๋อแล้วก็ปิ้ง
อ๋
แล้วก็
ธรรมดานี่
อ
ใครจะเอานมก็
นะฮะ อ๋อ
ใส่นมเข้าไป เอาหวานน้อยหวานมากกินกับกาแฟนุ่มๆครับ
อ๋ออย่างนี้ทานกับกาแฟ
อ๋อเขาเรียกหน้านม
ครับผมดีนะครับ
ว้าวดูสิฮะวันนี้เจออาหารของหวานเดี๋ยวผมหยิบเลยดีกว่านะครับคุณพี่
นี้ใช้ถุง
เจ๊จังสี่ล่ะครับนี่แบบนี้แม่นบ่
มือ ครับ ประกบกันครับ
ไขเอ้าต้องประกบกันสิ
ประกบกันครับผม
เวลากินต้องประกบกัน
ก้อนละ 10 บาท
เพื่อไม่ให้มีความรู้สึกว่าเราไม่มีคู่ทำอะไรต้องมีคู่เรา
<laughs>
<laughs>
ต้องประกบกันแบบนี้นะครับ
เหมือนกัมพูคู่กับรัชนีอะไร
ครับ
โอ
อย่างเงี้ยเฮ้
้
กรอบ
ยเตะ
ย
นุ่มครับผม
เข้าประตูตัวเองเลยนะคะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในครับ
แล้วกินอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับผม นุ่มปะครับ กินกับกาแฟ
แซ่บ
นุ่มไหม
แซ่บอยู่
คุณ
แต่
รัชนีลองไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บ
ลองเนาะ
เดี๋ยว
หนึ่งค่ะ
แต่ว่าของพี่เขาไม่ได้มีเฉพาะอันนี้ขายลูกเท่าไหร่นะพี่
ลูกละ10 บาทครับ
ขายลูกละ10 บาทเขาไม่ได้มีเฉพาะขนมปังนะ
เดี๋ยวให้ดูนะคะลูกละ10 บาท
เขาจะมีลูกชิ้นทำเอง
คือหมายถึงว่าก่อนจะกินเราต้องมาทำลูกชิ้นกันเองก่อน
โอ้ยบอแมนยังสั้น เขาพี่ของเขาเขาทำของเขาเองไงลูกชิ้นปิ้งลุงภู
อ๋อ
ชื่อเดียวกับกัมพูด้วยนะ
เดียวกัน
ลูก
ลุงภู
ครับ
ชิ้นปิ้งลุงภู
ครับผม
ชื่อจริงชื่อภูอะไรคะ
ชมพูครับ
ยาชมพู
ชมพู
ครับ
ใครอยากจะเอาไปปิ้งขายก็ติดต่อพี่เขาได้นะ
โลละ150
โลละ150ครับนี่ลูกชิ้นเนื้อ
อันนี้เนื้อ อันนี้เอ็นเนื้อ
อันนี้เอ็นเนื้อ
นี่ผมชอบกินลูกชิ้นเนื้อกับเอ็นเนื้อมาก
ครับ แล้วก็มีหมูก็เอ็นหมูครับ
แล้วมี หมูเอ็นหมู
อันนี้เอ็นหมูครับ
นี่เห็นไหม
นี่เอ็นหมู
นี่
อันนี้หมูครับนุ่มๆคุณกำภู
วี
นี่ดูวิธีย่างนะคะเวลาไปย่าง
แก๊สครับ
อ๋อใช้เตาเป็นแก๊สแล้ว
ขาย
เป็นแก๊สครับ
เนาะ แต่ว่ามันไม่มีควันนะฮะมัน
ไม่มีครับผม
เป็นความร้อนออกมา
แม่หยิบมา
นะฮะ
ด้วยไหมครับคุณกำภู
เนื้อด้วยก็ได้ครับ เดี๋ยว
เตาเนี้ยแพงไหมคะลุงภูคะ
4,000คุณรัชนี
4,000นะคะเตาประมาณนี้
4,000 ไปซื้อที่คลองถมนะครับ 4,000
ซื้อคลองถมได้เลยนะคะ
อ๋อ ก็ย่างกินได้เลย
ย่าง
นี่
ย่าง
กินเลย
ค่ะไซส์นี้
ขายได้
ค่ะ
อันนี้โล150
จ้า
ครับ
สำหรับคนที่จะซื้อแล้วก็ไม้ไปเสียบ
ครับผม
เป็นหมูแท้ค่ะเนื้อแท้ค่ะไม่ผสมแป้งค่ะ
ครับ
ไม่ผสมแป้งเลย
ไม่ผสมแป้ง
เพราะฉะนั้น
ไม่ได้เอาหมูปลอมมาทำเด้
ไม่ได้หมูกรอบ
หมูแท้
หมายความว่า
มีหมูปลอมด้วยเนาะ
โอ้ยหมายความว่าไม่มีแป้งปน
อ๋อ
นะคะวิธีย่างนะคะลุงภูแนะนำหน่อยค่ะย่างยังไงนานไหม
ย่างแล้วก็ หลังจากเปิดแก๊สมันรู้ว่ามันติดแน่แล้วก็เราก็เอาลูกชิ้นมาย่างครับผม มาวางแล้วก็กลับบ่อยๆอย่าให้มันไหม้
อ๋อคอยพลิกคอยกลับมันนะคะ
อย่า คอยกลับให้มันพอดีพอดีอะครับผม
อ๋อเพราะบางคนเนี่ยไม่เคยย่างไม่เคยทำอาชีพเล็กๆน้อยๆเลยอ่ะ
พอเราย่างเสร็จนะคุณรัชนีพอเสร็จเจ้าหนึ่งเราต้องเอามีดมาขูดที่มัน
ก็จะแบบ อ๋อ
ที่ดำๆออกก่อนขูดแล้วก็เช็ดให้เพราะว่าเราไม่อยากให้สนิมติด
อ๋อ อ๋อหมายถึงที่ย่างนะ
ที่ลูกชิ้น ครับผม
อ๋อที่ย่าง
ที่ย่างบางคนมันก็จะมีเขอะไปหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องรักษาความสะอาด
ใช่ครับ
ไอเครื่องย่างของเราด้วย
ครับผม
นะ เออ อันนี้ ดีได้ครับ
เป็นเทคนิค
แนะนำวิธีทำมาหากินนะครับว่า จะเห็นว่าเครื่องย่างของพี่แกสะอาดนะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเครื่องไซส์นี้นะคะประมาณเกือบเมตรเหมือนกันนะ
<laughs> ยาวอยู่คุณรัชนี แล้วก็เราจะ
เนี่ยค่ะ 4,000
เพื่อจะให้มันหอมแล้วก็ทาเนยไปหน่อย
ย่างเนยค่ะ
อ๋อ
อ๋อไหนคะเนยแบบไหนคะ
เนยแท้ค่ะ
นี่ไง เนยแท้
เนยแท้ตาจิงโจ้ครับคุณรัชนี
เนยของ
อ๋อเนี่ย
ออสเตรเลียค่ะ
นำเข้าจากออสเตรเลียนะครับมีจิงโจ้เนี่ยเห็นไหม
ครับผม
เป็นเทคนิคนะ
เทคนิคครับผม
ค่ะ
มันก็จะหอม
เอ๊ะสงสัยผมจะได้อาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะ
<laughs>
นี่
ผมสิขายว่าได้เด้คุณ
ไปย่างลูกชิ้นขาย
ไม่ก็รับของลุงภูนี่แหละไปเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรนะคะ
เออไปย่างลูกชิ้นขาย
ครับผม
นี่ค่ะเบอร์โทรที่จะ
ใครสนใจใครสนใจ
ครับเบอร์โทรครับผม
ถุงหนึ่งก็1 กิโลกรัมเสียบได้สักกี่ไม้อะคะคุณลุง
18ประมาณครับ
18 ไม้ก็ 180
ครับผม ครับผม
ถ้าเอา10 โลขึ้นไปก็ประมาณ130อะค่ะ
10 โลขึ้นไปจะเหลือ130 นะคะแต่มันเก็บ
จ้า
จะกำไรเล็ก
ไว้ได้นานใช่ไหมถ้าสั่งไปเยอะๆ
แล้วก็ใส่ถังน้ำแข็งจะได้นานคุณรัชนี
แล้วน้ำจิ้มนี่ให้ด้วยหรือว่าต้องซื้อเพิ่ม
ๆกิน นั่นแหละครับ
นี่ค่ะ90 บาทค่ะ
นี่น้ำจิ้มเป็นขวดแบบนี้นะคะ90 บาท
ค่ะ
อ๋อ
ขวดลิตรครึ่งเนาะ
นี่ครึ่งค่ะ
อ๋อเราผลิตน้ำจิ้มด้วยเนาะ
โอ้ย
ผลิต
ใจครบเลยเราไม่ต้องทำเอง
ถ้าอยากจะขาย
ค่ะครบเลย
ลูกชิ้นปิ้งแบบนี้ก็ติดต่อพี่เขาได้แต่ว่า นี่ จะเราต้องชิมก่อนอันนี้เอ็นเนื้อ
ไม่นะคุณกำภู
ผมชอบกินเผ็ดอยู่ฮะชอบกินเผ็ด
อ๋อครับผม มันจะมีกลิ่นมะขามนิดๆนะคุณ
ร้อน
ร้อนหน่อยแต่อร่อย
เป็นไง
อร่อย มันร้อน มันก็อร่อยจริง
อืม